Vivo Y12s ซื้อต่อเพื่อนมาอีกทีนึง ใส่ซิม True ใช้อยู่ตลอด มาวันนี้จะเปลี่ยนซิมไปใช้ AIS ขึ้นล็อกซะงั้น ขึ้นซิมการ์ดไม่รองรับต้องใช้ซิม True Move S เท่านั้น แบบนี้เครื่องติดล็อกเครือข่ายนะครับ แกะซิมออกมา มาปลดล็อกเครือข่ายกัน ฮันนะยังมีข้อความแจ้งเตือนให้ใส่ซิม True Move S อีก เดี๋ยวรู้เรื่อง มาเช็คกันก่อนว่าติดล็อกเครือข่ายจริงไหม กดดอกจันสี่เหลี่ยม225สี่เหลี่ยมนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ หาคำว่า Custom Type นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ ข้างหน้าขึ้นต้นด้วย TH และตามหลังด้วยคำว่า True แบบนี้แสดงว่าติดล็อกเครือข่าย True นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่ง Custom Type ขึ้นต้นด้วย TH ตามหลังด้วยคำว่า True แสดงว่าล็อกเครือข่าย True นะครับ มาเริ่มขั้นตอนการปลดล็อกกันครับ ปิดเครื่องครับ โปรแกรมที่ใช้ปลดไม่ใช่โปรแกรมฟรีนะครับ เป็นโปรแกรมลงทะเบียนรายปีนะครับ มีค่าใช้จ่ายในการเปิดใช้โปรแกรม ROM สำหรับใช้ปลดล็อกเครือข่ายมือถือในแต่ละรุ่น ไม่ได้มีให้โหลดฟรีในอินเทอร์เน็ตนะครับจำเป็นจะต้องซื้อมาจากนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่า Developer นะครับ ที่เขาคิดและก็แก้ไข ROM ในแต่ละรุ่นเพื่อจะปลดล็อกเครือข่ายสำหรับมือถือรุ่นนั้นๆนะครับ รอครับ ตอนนี้ซอฟต์แวร์กำลังเขียน ROM ตัวใหม่ที่ผ่านการแก้ไข ในส่วนของการล็อกเครือข่ายเข้าไปแทนที่ ROM ตัวเดิมของมือถือที่มีปัญหาในการล็อกเครือข่ายนะครับ ในกรณีนี้งดดราม่านะครับ เดี๋ยวจะมีคำถามตามมาทำไมไม่ไปจ่ายรายเดือนเขาทำไมต้องโกงเครือข่ายเขา ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องนี้ซื้อต่อเพื่อนมา ใช้ได้แต่ซิม True Move S ตอนแรกก็ไม่ได้ติดใจอะไร วันดีคืนดีอยากเปลี่ยนโปรโมชั่นไปใช้ซิม One Two Call ไปใช้ซิม dtac เลยเอามาให้ทางร้านปลดล็อกนะครับ ตั้งค่าการใช้งานเรียบร้อย มาลอง test เครื่องซ้ำกันอีกทีนึงครับ ใส่ซิม AIS อันเดิมเข้าไปนะครับ แล้วมาลองดูกันว่าตัวเครื่องยังแจ้งเตือนอยู่ไหม สัญญาณขึ้นไหมนะครับ ฮันแน่มีสัญญาณแล้วนะครับสำหรับซิม AIS จากตอนแรกใส่ได้แต่ซิม True Move S และมีการแจ้งเตือนให้ใส่เฉพาะซิม True Move S เท่านั้น ตอนนี้ใส่ซิม AIS ได้แล้ว ลอง test โทรกันก่อนนะครับ Call Center ของ AIS ดอกจัน120สี่เหลี่ยม กดตัวออกนะครับงั้นแน่โทรออกได้แล้วด้วย เรียบร้อยครับ ตัวระบบโชว์สถานะซิม AIS เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ หลังจากปลดล็อกแล้วกดดอกจันสี่เหลี่ยม225สี่เหลี่ยมนะครับ เลื่อนลงไปหาคำว่า Custom Type นะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับ Custom Type เปลี่ยนสถานะเป็น TH และตามหลังด้วยคำว่า No แสดงว่าเครื่องนี้สามารถใส่ซิมอะไรก็ได้แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับกรณีเครื่องนี้งดดราม่านะครับทำไมไม่ไปจ่ายรายเดือนเขา ลูกค้าแจ้งความจำนงชัดเจนว่าซื้อต่อจากเพื่อนมาแล้วไม่รู้ว่าล็อกเครือข่ายนะครับ